สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีครับคนติดตามครับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหลังจากห่างหายกันไปโดนนะครับบ่ได้ไลฟ์สดขายสินค้ามือสองเลยครับกับอีกอย่างหนึ่งบ่มีสินค้าเขาเลยนะครับเพราะช่วงนี้ก็คนออกการออกงานบุญกฐินนะครับผมไม่มีใครขายออกเลยนะครับมีแต่คนหาเขานะครับช่วงนี้นะครับผมก็มื้อนี้มาในวันที่10พฤศจิกายนนะครับผม2565นะครับ กับเช้าๆนะครับผมกับสาวๆบ่นะครับ8:30 นนะครับผม กับสินค้ามือสองคนห่างหายบ่มีเลย <laughs> มีคนดูเลยนะครับบ่ได้ไล่โดนอีกบ่ได้ไล่เกือบเป็นเดือนเลยนะครับผม ถือว่ายอมรับสภาพเลยนะครับบ่ได้ไล่เกือบเป็นเดือนเลยนะครับเพราะว่าตั้งเดือนตุลานะครับ ตั้งเดือนตุลามานะครับแถบบ่ได้ไล่เลยเพราะว่าก็มีงานทุกอาทิตย์เลยนะครับผมทุกอาทิตย์เลย อันนี้ก็เริ่มเบิดหน้ากฐินแล้วนะครับเบิดหน้ากฐินแล้วอันนี้ก็สิไปโยนใส่ ปีใหม่นะครับบัดนี้รอบนี้โยนใส่ปีใหม่นะครับพฤศจิกานะครับก็มีงานนะพฤศจิกา11 12 18 19นะครับแล้วก็25 26นะครับก็มีงานคือเก่านะครับผมก็น่าจะได้ปิดยาววันนี้มีสินค้าที่เข้ามานะครับมี power นะครับผม power เป็นทาราโปร8ก็มีนะครับทาราโปร8 NPEC 2002 พร้อมแหลกนะครับผม ถ้าได้ทำความสะอาดนะครับผมใช้งานแล้วก็ Actor ใช่ไหม Actor Accord นะครับผมนี่นะครับ <coughs> power นะครับมี power เข้านะครับผม แล้วก็ <coughs> อ่ะผมขอราคาเลยนะครับผมราคาตัวนี้ก็ เปิดไว้นะครับผมราคารับเองเปิดไว้อยู่ 2,500 นะครับ 2,500 ครับ15ราคาละ2ดอกนะครับผม12หาละ2ดอกคือกันนะครับ 2,500 ราคาย่อมเยาคือเก่านะครับ ทาราโปร8นะครับผมทาราโปร8กะ18นิ้วในขาละ2นะครับ4โอห์ม4โอห์มอยู่ 1,250 วัตต์นะครับประมาณนี้4โอห์มต่อขานะครับ กับ18ในขาละ2นะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับ <coughs> ว้ายซึ่งเป็นวัดนะครับอากาศก็เปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะไม่มีคนเบิ่งนะครับเดี๋ยวจังย้อนเบิ่งคลิปก็ได้นะครับเพราะผมกับบ่ค่อยได้ไล่บ่ได้ไล่โดนเลยนะครับตัวนี้ก็เปิดอยู่ประมาณ <coughs> ว้าย 7,000 กว่าๆนะครับ 7,000 7,000 กว่าๆ 7,700 7,800 นะครับผม ผมก็ถือว่าสวยนะครับผม ปักกินขาดเลยนะครับ ซี่ <coughs> โอ้ยตายแล้วปะนี่ ซี่ 2,200 นะครับ ซี่ 2,200 พร้อมแลกก็อยู่แต่ละ 8,300 นะครับรับเอง 8,500 ร่วมทรงพร้อมแลกนะครับ สุดยอดเลย อันนี้ นะครับประมาณนี้แหละนะครับผม รีวิวนะครับสินค้าเข้ามากับรีวิวให้เบิ่งนะเพราะผมเพิ่งมาจากงานหมู่บ้านนะครับ <coughs> เพิ่งมาจากงานหมู่บ้านนะครับ ร่างกายบ่สมบูรณ์ปานใด นะครับ เดเวอร์แลกนะครับคนถามมาเขามาหลายเลยสภาพ โอ้สภาพสวยนะครับผมบอกเลยตัวนี้ สภาพสวยเลยเดเวอร์แลก DBX 260นะครับผม DBX 260สภาพ โอ้สภาพสวยนะผมบอกเลยเดเวอร์แลกตัวนี้ได้มากนะครับผมสติกเกอร์บ่ขาดบ่เคยแกะนะครับ บ่ขาดบ่เคยแกะสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้เปิดอยู่ 5,800นะครับ 5,800สภาพดีๆเลยนะครับพร้อมพี่เสียดให้นะ พร้อมพี่เสียดให้เลยนะครับสั่งมาครับ3ทาง2ทางสั่งมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับผม บ่ได้ไล่โดนนะครับผมออกงานดูนะครับช่วงนี้ โอ้สภาพสวย ผลิตจากไซนี่ครับโอ้ USA Made in USA นะครับผม ตัวนี้ โอ้ขอตรวจขออภัยหลายๆนะครับผม บ่ไหวอีหลีครับร่างกายผมบ่ไหวอีหลีนะครับมาจากงาน <laughs> ตัวนี้มาลานี่นะครับผม มาลานี่ P260 นะครับผม ตัวนี้พร้อมกล้องเลยสภาพก็สวยนะครับผม ตัวนี้อยู่ 7,800 7,900นะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับผม เป็นจอฟ้านะครับเป็นจอฟ้านะครับ เป็นจอฟ้านะครับผมมาลานี่เป็นข้อดิจิตอลด้วยกันนะครับผมนี่ ก็ส่วนมากอะสภาพสวยกับขายตามราคาสวยๆนะครับสภาพผีเล่ๆกะตามราคาเล่ๆนะครับ ตัวนี้นี่ผู้ใดเห็นคลิปผมเคยรีวิวอยู่นะมาลานี่นี่ ความ power ประกอบ มาลานี่กับ DBX เดี๋ยวผมสิมาเจาะลึกหรือว่ามาสอบถามผมก็ได้ว่าข้อแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับนี่มาลานี่ครับ DBX นะครับมันมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับผม ราคาก็ต่างกันนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 7,800 7,900นะครับผม ประมาณนี้แหละนะครับผม 7,800ไปเลยนะครับผมเนี่ย พร้อมกล้องดีๆสภาพสวยๆเนี่ยนะครับ 7,800ไปเลยนะครับรับเองนะบริร่วมส่งนะครับ อันนี้ 5,800กะรับเองนะครับ บริร่วมส่งสภาพสวยๆอย่างนี้แหละนะครับไปหาอยู่ ใครอยากให้ผมพี่เสียให้ก็จังมาสอบถามเบิ่งนะครับช่วงนี้ออกแต่งานนะครับบ่ค่อยมีของเลย ของหายากนะครับช่วงนี้ อ่ะ ตัวนี้เป็นไมโครเทคนะครับไมลอยไมโครเทคนะครับผมตอง 5S นะครับ กับสภาพกับพร้อมถุงนะครับผมกับสวยๆนะเราของรอบนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ สวยอยู่นะครับใช้งานได้ปกติเนาะไม่ตัวนี้กับเปิดอยู่ 2,500นะครับ ไม่มีกล่องนะมีสภาพนี้เลยนะครับไม่มีกล่อง นะครับ มีสภาพนี้เลยเปลี่ยนขึ้นได้ย้ายขึ้นได้สแกนหาเครื่องได้นะครับไมโครเทค MT55S นะครับผมประมาณนี้ อันนี้เป็น <coughs> คอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ของโปรยูโรเทคนะครับผม166 XL นะครับ ตัวนี้อยู่1,300นะครับผม1,300 บาทนะครับ ถูกๆกันไปเลยนะครับ ถูกคือเก่านะครับผม อ่ะเปิดขึ้นนี่แหละอันนี้เป็น Microtech MT 4004นะครับ 4 Channel นะครับสภาพพร้อมกล่องสภาพสวยๆสติกเกอร์บ่คงบ่ขาดนะครับผม ของเรานี่ที่ว่าได้มาสวยจริงนะครับผมนี่ สติกเกอร์บ่ขาดนะครับผมเป็น Microtech นะครับจมขึ้นนี่แหละจมหนาขึ้นได้เพราะจมแต่หนานี่ ตัวนี้เปิดไปอยู่ 8,300 บาทนะครับผมรับเองเนาะอันค่าส่งก็น่าจะบวกจาก200นะครับ เพราะว่ามันสภาพสวยนะครับผมนี่ สภาพสวยนะครับผมบอกเลย สภาพสวยๆเลยปิดไว้นี่แหละเอา ส่วนมากของสึกย่างเกือบพร้อมกล้องเลยนะครับสวยทุกอันเลย ครับอาซิ บอกบ่ของคือเก่านะครับผม <laughs> ร่างกายบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับผมมาจากงานนะครับแล้วก็ผมก็สิไปต่อ11 12แล้วก็18 19นะครับแล้วก็25 26นะครับก็มีต่อคือกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ทีนี้เป็นขามือหนึ่งนะครับผมเป็นขามือหนึ่ง ก็มีนะครับขาเดี๋ยวผมขาตั้งตู้ขาตัวนี้ก็สิราคาก็จะสูงเนี่ยนะครับผม เพราะว่าขา ราคาตัวนี้ก็ขาหนึ่งก็อยู่ประมาณ1,700 1,800นะครับมันเป็นเหล็กนะครับผม ก็สิเปิดราคาอยู่ประมาณนี้ละนะครับผม900ถึง1,000ประมาณนี้แหละนะครับผม บ่ด้านในมันเป็นขามือหนึ่งนะครับได้มาแค่สี่ขานะครับ สี่ขา อ่ะอันนี้ตู้ฟ้านะครับผม ตู้ฟ้านะครับสวยๆเลย เบสเป็น15นิ้วนะครับหน้าเปิดนะครับเจบินหน้าเปิดเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับผม ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับผมสีนี่เลยสูตรศาสตร์สีระเบิดนะครับสีเขียวมินนะเขาเอิ่นนะครับ นี่นะครับ เป็นตู้ซ่อมตู้มือหนึ่งนะครับผมเอาไว้ถ้าลองให้ลูกค้านะครับผม ตู้เบสนะครับผมตู้เบสนะครับผม ตู้เบสใบละ1,000กว่าบาทนะครับผม1,200 1,300นะครับผม นะสวยๆเลยเดี๋ยวขันหนาเดี๋ยวเพิ่มเติมก็ได้เดี๋ยวผมขันให้เบิ่งนะครับผมอันนี้12นิ้วนะครับผม ตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับติดฟิลเตอร์นะ12นิ้วนะครับตัวนี้มีบอกมีกระบอกเสียบนะ หมุนเลยนะ ละหมุนเลยละ หมุนหลังมาเบิ่งนะนะครับผมไปขายตู้มือหนึ่งนะครับผม นี่กระบอกเสียบนะครับ เป็นตู้V1นะครับ เอาคืนแน่ บ่ละงัดกันขึ้นได้แน่ละเอานี่นะครับแบบนี้ สวยๆเลยนะครับผมอันนี้ก็ใบละบะ นี่จะใบละ1,000กว่าบาทนะครับ1,100 1,200นะครับผมซ้ำๆกันมีชุดนะเป็นชุดนะมันเป็นชุดมันนะครับผม ขายแยกก็ขายนะครับผม ประมาณนี้แหละนะครับผมจังแวะเข้ามาชมกันก็ได้นะครับผม แต่ว่า11 12บ่น่าจะอยู่นะครับผม11 12ไม่น่าจะอยู่น่าจะติดงานนะครับน่าจะอยู่13 14 15 16 17โอ้อยู่ยาวเลยครับ มานี่นะครับผม เป็นน้ำจิ้มให้กันแล้วกันนะครับผมคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผมจะเฝ้าถิ่มกันไปใส่นะครับผม กะ มันท่านของมันในเขานะครับจะสีไหลอีหยังให้กันเบิ่งนะครับผมมันบ่ค่อยท่านมีของเขาครับช่วงนี้หนากฐินคนบ่ได้ขายนะครับผมมีแต่หาเขานะครับช่วงนี้ พวกตองแปดก็มีหลงเหลือเขามานะครับผมตัวละ400กว่าบาทนะครับผมตัวไม้นะครับตองแปดตัวไม้ ตองแปดตัวไม้มี2ตัวนะครับ ตัวละ450บาทนะครับผม ตองแปดตัวไม้นี่นะครับผมตัวไม้450บาทนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตองแปดแต่ว่าใส่หน้ากากเป็น NTS บ้างเนี่ย นะครับผมมา อันนี้แหละนะครับผมมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม อาสิ ของบ่หลายนะครับผมก็เลยบ่รู้ว่าสิไล่จังใดให้เบิ่งเดี๋ยวก็สิว่าผมไล่จานเก่าๆนะครับมันจะน่าเบื่อนะครับ ครับอันอัปเดตใหม่ๆเข้ามาจักหน่อยนะครับผมมีนิดหน่อยนะครับผมมาจะขอมาชมกันนะครับเพราะเป็นน้ำจิ้มให้กันเบิ่ง พ่อ นะครับผมกะบ่ได้ยิงบ่ได้ว่าบ่รับสายนะครับผมติดงานจริงๆนะครับผมติดงานจริงๆเลยนะครับบางอันแชทหรือว่าไลน์นี่แทบบ่ได้ตอบเลยนะครับผม เพราะว่าลูกน้องผมก็น้อยนะ คือเห็นผมลงในคลิปละนะครับเวทีนะครับส่วนมากก็ไปเวทีไงนะครับผม ระบบเอาทุกอย่างนะครับรับผิดชอบเองนะครับฟ้านี่ก็แล้วกันนะครับผม